แพนจะทำดวง random นะคะ ถ้าตอนนี้คุณและเขาทะเลาะกัน มีประเด็นกัน ไม่ได้คุยกัน แล้วอยู่ๆก็ห่างกันไป เขาลบคุณออกจากใจแล้วหรือยัง เขาลืมคุณแล้วหรือยัง กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ตอนนี้คุณไม่มั่นใจเลยอะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้กลับมาเป็นในรูปแบบเดิมหรือเปล่า หรือเขาจะมาง้อไหม หรือจะมาปรับความเข้าใจหรือเปล่า คุณได้แต่คิดแล้วก็เคว้งอยู่แบบเนี้ย เพราะคาดเดาอะไรไม่ได้ไง มันด้วยที่ว่าคุณกับเขาเนี่ยมีอะไรหลายอย่าง ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ดี คุยกันแล้วก็เข้าใจอยู่กันก็มีความสุข จนบางคู่บางคนเนี่ยวางอนาคตกันแล้วด้วยซ้ำ แต่ถ้ายังไม่ได้วางอนาคตน่ะ ก็คือมันก็เริ่มที่จะมี เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่จะขยับไปอีกสถานะหนึ่งจากคนยังไม่มีสถานะความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะ แยกเป็น2กรณี แล้วตัวเขานั่นน่ะเปลี่ยนไปนิ่งกับคุณ ไม่ค่อยสนใจคุณ และบางครั้งอ่ะถามดีๆว่าเหนื่อยไหมทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เข้าใจว่าคุณอาจจะมีการประชดเขาหรือไม่มั่นใจว่าเขาอะทำงานหรือเปล่า หรือเป็นการเขียนข้อความอะไรกันบางอย่างอะส่งไปแล้วเข้าใจกันผิด โดยเฉพาะตัวเขาก็เกิดอาการที่เป็นแบบโมโหขึ้นมา หรือฟังแล้วมันไม่ค่อยถูกใจเขาสักเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับตัวคุณน่ะก็ถามในลักษณะที่ว่าอยากรู้นั่นแหละ ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะงานยุ่งหรือเขายุ่งเรื่องอะไรกันแน่ ก็เลยแตะถามไปนิดนึงนั่นแหละ แล้วก็กว่าจะทะเลาะกันเนี่ยก็คุยกันแบบเนี้ยมาหลายครั้ง เพราะเขาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ไม่เหมือนกับแต่ก่อน แต่ก่อนก็คือก็คุยกันอยู่ในชีวิตกันตลอด เข้าใจได้ แต่เดี๋ยวนี้คือทักเช้ากลางวัน ส่วนเย็นนี่คืออาจจะมีบ้าง หรือก็คือหายไปเลย มาอีกทีคือเช้านะ ในลักษณะที่เป็นคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนมันจะเป็นแบบนั้นจนคุณมีความรู้สึกอึดอัดนะ และถ้าคนเป็นคู่เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าวันนี้เขาไม่ว่างที่จะพบจะเจอกับคุณ หรือเขางานยุ่งเนี่ยเลยทำให้ทะเลาะกัน และเขาตอนนี้ทะเลาะกับคุณแล้วเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่นะ เขาเพียงแต่อยู่ในที่ของเขายังโมโหอยู่นะ แล้วก็รอการติดต่อจากคุณ เนี่ยอยากจะให้คุณติดต่อไปนะคะ